สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่เข้าสู่ช่อง Thai Isan in Sweden เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นภาพของบรรยากาศวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะค่ะ ปีคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะ มาพร้อมกับบรรยากาศฤดูหนาวนะคะ เดือนมีนาคมยังเป็นฤดูหนาวของสวีเดนอยู่เนาะค่ะ บรรยากาศตอนนี้เนาะค่ะ โอ้ มันบ่แม่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ นี่คือหมอกค่ะ หมอกหนามากๆเลยเนาะค่ะ อ่า ข้างทางก็เป็นพื้นที่เปิดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นกวางป่าหรือว่าแพะป่าเนาะค่ะ เขาจะหากินอยู่ข้างทาง เฮาคนขับรถเองก็ต้องขับขี่อย่างระมัดระวังเนาะค่ะ สายตาต้องไวเนาะค่ะเนาะ ยิ่ง อ่า ทัศนวิสัยบ่ดีแบบนี้ ความระมัดระวังเราก็ต้องเพิ่มมากขึ้นเนาะค่ะ อย่าขับเร็วจนเกินไปหรือว่าอย่าขับช้าจนเกินไปเนาะค่ะ แต่ว่าก็ต้องมีสติในการขับขี่รถลาเนาะค่ะเนาะ ในขณะนี้ก็เป็นอุณหภูมิอยู่ที่สี่องศาค่ะ ถามว่าหนาวบ่ก็หนาวค่ะ ยิ่ง อ่า ถ้าสภาพอากาศมีลมนำเนาะค่ะเนาะ ยิ่งหนาวคักค่ะ การใส่เสื้อผ้าก็ต้องเน้นที่เก็บความอบอุ่นให้ร่างกายเราเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะหมวกแล้วก็ถุงมือเนาะค่ะ รองเท้าบูทเพื่อที่ว่าเราจะบ่ได้หนาวเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศชนบทก็ อ่า มองไปก็ค่อนข้างว่างเปล่าค่ะ เพราะว่าใบไม้เขาก็บ่มีใบเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของฤดูหนาวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมด้วยค่ะเด้อ